สวัสดีจ้า Hi the guy Hi everybody วันนี้มาถึงท่าเรือ เราจะทำอาหารเช้าจ้าสาวผู้ไทยจะเฮ็ดอาหารเช้า เพราะว่ายังไม่ได้ทานอาหารเช้ากันเลย ก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ ทำขนมปังให้คุณชาย เดี๋ยวมันจะมีมีดอยู่ ใส่ละมีดค่อย <laughs> มีมีดจานกระดาษคือเก่า มีดข่อยอยู่ไส มันมีมีดอยู่ โอเค มีดคมมาเนาะ ใช้ เพราะว่าอันนี้ช้อนและส้อม เอาไว้ให้คุณชายรับประทาน ช้อนและส้อม วางไว้ตรงนี้ นี่จ้ะ ได้ละมีด อันนี้คือเขียงค่ะ ครัวเล็กๆ นี่จ้ะ อันนี้ไม่คมเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้ เดี๋ยวค่อยลับ ก็ทานกับกาแฟค่ะ หอม ทานแบบนี้เลยค่ะ ขนมปังกับไข่คือเก่านั่นแหละจ้า ง่ายๆ อาหารเช้าในแบบฉบับของคุณชาย สาวผู้ไทยไม่กินนะ สาวผู้ไทยอยากกินอาหารไทย ประมาณนี้ อันนี้ก็ทิ้งขยะจ้ะ ก็มีขยะอยู่ตรงนี้ ทิ้งขยะไป ทิ้งขยะนี้ แล้วก็เปิดตู้เย็น ไหนขนมปัง ขนมปัง ขนมปังเราก็ต้องกินนะคะ กับไข่ค่ะ ขนมปังกับไข่ในตู้เย็น ไข่หนึ่งลูก ขนมปัง ขนมปังก็ใช้แบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าซื้อมาหลายวันแล้วค่ะ เราต้องกินให้หมด ทำหนึ่งชิ้น สองชิ้น ทำหนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นค่ะ ถ้ากินหมดก็ กินไม่หมดก็ไม่เป็นไร แช่ตู้เย็นไว้ <laughs> เพราะว่าเที่ยงพอดีค่ะ แล้วก็เก็บไว้ เที่ยงพอดียังไม่ได้รับประทานอะไรกันเลย นี่ค่ะ ก็ขนมปังแบบนี้สอง แบบนี้ไข่ค่ะ แกะไข่ ไข่ต้มหนึ่งลูกเหมือนเดิม ง่าย อาหารคุณชายอ่ะ อาหารของคนที่นี่เขาไม่ได้กินยุ่งยาก เขากินง่ายๆ และเราก็สบายสิคะในการทำกับข้าว <laughs> ต้องยุ่งยาก ปลาแบบนี้ก็ได้จ้ะ เราก็สบาย อร่อย ก็มีมะเขือเทศด้วย มะเขือเทศก็หั่นครึ่งก็พอ กินได้ หั่นครึ่ง ใส่มะเขือเทศ อร่อย แบบ เฮ้ย ได้แบบนี้แล้ว แล้วก็มีคาเวียร์ ไข่ปลาคาเวียร์แบบหลอด แล้วก็ครีม แล้วก็ครีม พวกเราจะชอบกินแบบนี้ ครีม อันนี้ก็จะมีกุ้ง เขาผสมมาแล้วเรียบร้อย มีไข่ปลาคาเวียร์ มีกุ้ง มีผักต่างๆ คือสามารถป้ายแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะ ใส่ละ จะทำแบบนี้เลย ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> สโลแกน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย โอเค นี่ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ใส่หลาย หอมหลาย <laughs> นี่จ้ะ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปสองชิ้น กบ โอ้ย ใส่ลงไปโลดจ้ะ จะใส่แบบใดก็ใส่โลด <laughs> แล้วก็จะใส่นี่จ้ะ ไข่ปลาคาเวียร์ นี่ลงไป ใส่หลายๆ โลดจ้ะ มันจังนัว ก็โปะเข้าไปแบบนี้ นี่จ้ะ ทำยังไงให้กินเขาก็กินค่ะ <laughs> นี่จ้ะ เสร็จแล้ว เห็นบ่ เสร็จแล้ว ขนมปัง <laughs> ขนมปังง่ายๆ นี่ สาวผู้ไทยไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากนะคะ อาหารแต่ละครั้งแต่ละ <laughs> สาวผู้ไทยจะทำแบบนี้ ง่าย ชิ้นหนึ่ง แบบนี้ โอเค เดี๋ยวทำอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ได้แล้วหนึ่งชิ้น เดี๋ยวทำอีกชิ้นหนึ่งเผื่อเขาหิว เขาก็จะกินสองชิ้น โอเค ประมาณนี้ ใส่เยอะๆ แล้วก็ใส่หอมลงไป ใส่หอมหลายๆ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ก็จะคว่ำก็ได้ จะหงายก็ได้ ไม่เป็นไร ใส่ได้หมด ไข่ ใส่ได้แบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปก็ใส่แบบนี้ ปื๊ด ปื๊ดลงไป ใส่หลายๆ โลด จังแซ่บ เอ้า นี่คืออาหาร แบบสไตล์ที่นี่ชอบทานนะจ๊ะ จ้ะ ง่ายมั้ย ได้แล้ว ได้เป็นสองชิ้นแล้ว เห็นไหมคะ ง่ายเลยจ้ะ ให้ดู อาหารของคนที่นี่ไม่ได้ยุ่งยาก ขนมปัง จะขนมปังโฮลวีต จะขนมปังแบบนี้ก็ทานได้ง่ายๆ แบบนี้แหละค่ะ คุณชายเขาจะกินแต่แบบนี้ อาหารไทย ยิ่งเป็นกะทิ ยิ่งเป็นอะไรเขาไม่ทานเลย <laughs> สาวผู้ไทยก็เป็นคนไม่ชอบทานพวกกะทิพวกอะไรมากมายจ้ะ ไม่ค่อยชอบ จะชอบอาหารแบบรสเผ็ด รสอาหารอีสานบ้านเฮาจั่งซี้นะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คืออาหารเช้าของคุณชาย โอเคค่ะ ไว้ให้ทานกับกาแฟได้การ จ้า ได้ตรงนี้ อร่อยนะเนี่ย ครีมนี่อร่อย เป็นแบบมันๆ มันๆ เค็มๆ รวมๆ กันแล้ว อร่อย ยกโป๊ะแถมก้อยคือเก่าจ้ะ ข้อยก็สิตำบักหุ่งพู้นแหล้ว แนวข้อยมัก มีข้าวเหนียวมาแล้ววันนี้ก็สิตำบักหุ่ง หิวข้าวแล้ว เกิดอาการสั่นๆ เหมือนกัน โอเค แซ่บ นี่ก็เราก็เอาไว้ล้าง เรามีน้ำให้ล้างนิดๆ หน่อยๆ โอเค มะเขือเทศนี่อร่อย ชอบกิน เดี๋ยวนี้ก็ซื้อสองอัน 30 โครนนะ 30 โครนนะ นี่อร่อยอะ ช่วงนั้นมะเขือเทศกำลังจะออกเยอะ กินเปล่าๆ เดี๋ยวจะใส่ขนมปัง ใส่กับส้มตำ เข้ากัน แบบอร่อย มะเขือเทศช่วงนี้มันจะหวาน อร่อย น่ารับประทาน ไป เฮ็ดหยังต่อบัดนี้ก่อน อันนี้คือแนวเครื่องตำบักหุ่งข้อยจ้ะ ข้อยก็สิเฮ็ดหยัง ข้อยก็สิตำบักหุ่งตั๊ว แม่นบ่จ้ะ มันจั่งใด ไม่ตำส้มตำหรอก เพราะว่ามันมีแกงหน่อไม้ ไม่ตำ ตำมะละกอเอาไว้กินตอนเย็นดีกว่า เดี๋ยวกินแกงหน่อไม้บ่ หรือจั่งใด คิดก่อนหาแนว <laughs> โอเค มีค่ะ กินแกงหน่อไม้ดีกว่า ไม่อยากให้อยู่ค้างคืนด้วย เพราะว่าตู้เย็นมีจ้ะ แกงหน่อไม้ คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติม เปิดขึ้นมา ไมโครเวฟเราเลยค่ะ อยู่ท่าเรือมีไมโครเวฟ อยู่บ้านเฮาบ่ใช้ <laughs> อยู่บ้านเมืองกาญไม่ใช้ค่ะ เพราะอยู่ท่าเรือมีไมโครเวฟ <laughs> สาวผู้ไทย อ่ะ เสียบไฟแล้วค่ะ จะเสียบไฟก่อน อึ๊บ โอเค มา เปิดเวฟดีกว่า หิวข้าวแล้ว โอเค นี่จ้ะ ง่ายๆ หอมนี่ก็สาวผู้ไทยก็จะกิน อันนี้เอาไว้ตำส้มตำตอนเย็นจ้ะ เพราะเรายังไม่ได้กลับ เย็นๆ เราถึงจะกลับ ก็จะตำส้มตำ มีแจ่วอยู่จ้ะ นี่ จ้ำแจ่วกับแกงหน่อไม้ก็อร่อย น้ำก็จะหมดแล้ว โอเคค่ะ เหลือมะละกอเหลือนิดนึง เพราะเราต้องตำ ไม่ตำเดี๋ยวเขาจะเสียนะคะ ไม่ใช่อะไร เอารวมกัน กล่องสนิทเลย ทิ้งไป มะเขือเทศค่ะ ช่วงนี้มะเขือเทศถูกมาก ซื้อทานได้ และหวานด้วย มะเขือเทศช่วงนี้ หวานหอมอร่อย อันนี้เราก็ทิ้งขยะไป ที่นี่ก็เหมือนบ้าน เหมือนบ้านอีกหลังนึงนะคะ ก็เป็นบ้านเถียงนาน้อย เป็นบ้านเถียงนาน้อย วันนี้สาวผู้ไทยสิพาไปเบิ่ง ไปดู สิพาไปเบิ่งนะคะ พูดในฟิล์มด้วย ไปเบิ่งผักสะเดา ต้นที่เคยรีวิวให้ดู ใหญ่หมดแล้ว ผ่านมา ถีบจักรยานผ่านมาเมื่อกี้ใหญ่หมดแล้วจ้า ไป สาวผู้ไทย อุ่นแกงหน่อไม้ก่อนจ้ะ กินข้าวแล้วก็สิได้พาเดินดงดันป่าจ้า ดีต่อใจก็คือย่างเข้าป่าเนี่ย <laughs> มันไม่น่ากลัวนะ ป่าที่นี่ ป่าที่ท่าเรือแองเกิลโฮม มันป่าแปน ป่าคนย่างคนผ่านทุกวัน ป่าคนเดินทุกวันนะแม่ ป่ามันป่าแบบป่าแปน <laughs> ก็ฮ้องป่าแปนเนาะ ป่ามันไม่ได้น่ากลัว ป่าแบบโล่งโจ้งโปร่งสบาย <laughs> ป่าโล่งโจ้งโปร่งสบายจ้า ประมาณนี้ คนไลฟ์สไตล์ของพวกเราก็จะเป็นประมาณนี้ สาวผู้ไทยเอาให้ชม เวลาเราอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เราก็ทานอะไรง่ายๆ ไม่ยุ่งยากจ้ะ อาหารจานเดียวก็อิ่มแล้ว อะไรประมาณนี้ ทำอะไรง่ายๆ เดินทางโดยรถเมล์ รถโดยสาร รถ แต่ส่วนมากสาวผู้ไทยจะไม่ค่อยใช้รถ ไม่ชอบขับรถน่ะ จะไปรถเมล์ รถไฟ จักรยาน เดินซะส่วนมาก แล้วเราจะรู้ อะไรหลายๆ ที่หลายๆ อย่างสามารถช่วยตัวเองได้ ถ้าเผื่อบังเอิญไม่มีคุณชายอยู่ด้วยทุกเส้นทางไป เราต้องดูแลตัวเองในต่างบ้านต่างเมืองให้เป็น ดูแลตัวเองให้ได้จ้า ไม่ว่าจะอายุเยอะอายุน้อย เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ ณ พื้นที่ที่เราอยู่มันมีอะไรบ้างอะไรบ้าง แม่นบ่จ้า คุณชายหรือสามีเราก็ไม่สามารถช่วยเราได้ทุกอย่าง แม่นบ่จ้า บางอย่างเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง เดินทางยังไงปลอดภัย รักษาตัวเอง ดูแลตัวเองนั่นแหละจ้า ความหมายสาวผู้ไทย โอเคค่ะ รักนะตัวเอง รักเขาหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์ รักนะจุ๊บจุ๊บเพดัว